สวัสดีครับ ก็เป็นครั้งแรกของ Shooting Gamer ครับ ข่าวนี้คือ เอ้ยตัวอะไรวะ Ghost เราเจอ Herobrine แล้วครับ มาดูครับ ผมเล่นใน single player ระดับนี้ชอคือไม่ใกล้ tiny มากครับ ผมก็เจอจับไอ้เจ้านี่ แล้วก็ค่ะ อือ Herobrine ไม่ได้เตรียมใครนะครับ เนื่องจากเราจะทำการเสกซอมบี้ให้ดู คนละอย่างกันเลย พลิกตายยากครับ ถ้าซอมบี้ธรรมดา สองทีไอ้นี่ เมื่อไรจะตายตายตายสักคน Herobrine ตายปะ ฆ่าจบ เราได้เพชรยี่สิบหกเพชร เปิดมีไว้ อ่า เปิดทัก โอ้ Herobrine ทำไม ตายยากอย่างนี้ นะครับ Herobrine ทำไมตายยากอย่างนี้ครับ นี่ครับ โอ้ ห้าสิบหกเมตรแล้วครับ สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้